สวัสดีมิตรรักแฟนผีทุกท่าน EP 26 เรื่องเล่าตุ๊กตาผี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แป้ง หญิงสาวที่ชอบสะสมตุ๊กตา เธอมีตุ๊กตามากกว่า 30 ตัว วางเต็มห้องนอน แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่เธอเพิ่งย้ายมา ตุ๊กตาผู้หญิงผมยาว สวมชุดขาว มีตาโตเหมือนจริง เธอซื้อมาจากตลาดของเก่าราคาถูก คนขายเตือนว่า อย่าตั้งไว้ปลายเตียงนะ มันจะมองเราได้ชัดเกินไป
แล้วจะให้หนูวางมันไว้ตรงไหนดีคะ
แป้งหัวเราะ คิดว่าเป็นแค่คำพูดขู่ขายของ เลยวางมันไว้ตรงนั้นพอดี คืนแรก เธอฝันว่าได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะ อยู่ปลายเตียงเสียงเบาๆว่า
พี่
พี่
มาเล่นกับหนูสิ
เล่นกับหนูสิ พอตื่นมา เธอเห็นตุ๊กตาตัวนั้น เอนหน้าเอียงเล็กน้อย
มาเล่นกับหนูก่อนสิ
เหมือนกำลังมองเธอ เธอคิดว่าตัวเองคิดมาก แต่คืนนั้นก็เกิดขึ้นอีก เสียงหัวเราะกลับมาพร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนในห้อง เธอลุกขึ้นมาดู ตุ๊กตายังอยู่ที่เดิม แต่ผมของมันดูยาวกว่าตอนซื้อมาเล็กน้อย จากนั้นทุกวัน ผมตุ๊กตาจะยาวขึ้นทีละนิด แป้เริ่มกลัว จึงถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบ จนผ่านไปสัปดาห์ รูปถ่ายล่าสุด ผมของตุ๊กตา ยาวถึงอก แต่ของจริง ยาวแค่บ่า เธอรู้สึกขนลุก รีบหาผ้าคลุมมันไว้ แล้วตั้งใจจะเอาไปทิ้งในวันรุ่งขึ้น กลางดึกวันนั้น เสียงเด็กหัวเราะกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง พี่ทำไมคลุมหนูไว้ หนูมองไม่เห็นพี่เลย ผ้าคลุมที่เธอใช้คลุมตุ๊กตา ค่อยๆ ขยับเองช้าๆ เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน แป้งตกใจ วิ่งออกจากห้องไปทั้งที่ยังเปิดไฟไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอกลับมาเปิดประตู ตุ๊กตานั่งอยู่บนเตียงเหมือนเดิม แต่ผ้าคลุมหายไป ในมือตุ๊กตา มีเส้นผมของคนจริงๆกำไว้แน่น แล้วเส้นผมนั้นคือสีเดียวกับผมของแป้ง วันต่อมาเธอเอาตุ๊กตาไปคืนร้านของเก่า แต่คนขายมองหน้าและพูดว่า น้อง ฉันไม่ได้ขายตุ๊กตาแบบนั้นนะ ของในร้านฉันไม่มีตัวนี้มานานแล้ว แป้งหันกลับไปมองในรถ ตุ๊กตานั่งอยู่เบาะหลัง ยิ้มให้ แล้วพูดเบาๆว่า พี่ หนูยังอยากเล่นอยู่เลย แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไป ขอบคุณครับ